สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแซมจูเนียร์ทุกท่านครับ ที่พ่อแม่พี่น้อง ได้หันผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับบ้านหลังนี้แหละครับเป็นบ้านทานน้ำใจ ได้รับ น้ำใจจากมิตรรักแฟนๆเพลงครับ เอฟ ซี ของลุงแซมนะครับเพื่อมาช่วยกันแปลงบ้านแปลงจองครับเก็บเล็กผสมน้อยที่เพื่อนได้บริจาคมาก็เริ่มสร้างกันแล้วครับ อันนี้ครับวันนี้ได้สร้างกว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สร้างไปเรื่อยๆครับตามงบมันงบมาเท่าไรก็สร้างไปเท่านั้น แต่ตอนนี้บ้านนี้ก็ซับเป็นบ้านเลี้ยงครูครับแต่ปกติถ้าเกิดอัคคีไฟไหม้หรือว่าผมเกิด เกี่ยวกับ เรื่องเรื่องไฟไหม้บ้านนะครับผมจะทำบุญไหว้ครูเดือนเก้านะครับทุกปีจะทำกันใหญ่นะครับจากซอยเชียงใหม่กู้กู้คนจะมาช่วยกันหมดเฮาไปช่วยเปิ้ลเปิ้ลมาช่วยเฮาครับแต่ว่าปีนี้ เฮาทำกันแค่ลูกศิษย์ลูกหานะครับมาทำกับข้าวกับป่ากันแล้วก็มาเนี่ยหัวหมูต้มไก่แล้วก็มาถวายครูบาอาจารย์แล้วก็เรียกแล้วก็ลวดขออัญเชิญครูบาอาจารย์ที่เปิ้ลหนีจากเฮาไปในระหว่างเมื่อไฟไหม้ขันคูขันบ้านนี่ ไหม้หมดเลยครับท่านเหลือสักขันประเดี๋ยวเรามาคิดใหม่สร้างใหม่ไปขออาจารย์ผู้ใหญ่เปิ้ลมาตั้งขันตั้งอย่างฮื้อแล้วก็ มาเรียกเรียนเชิญ อ่าพระครูบาอาจารย์ครูเก้าครูป่ายครูตายครูยัง อ่าที่เปิ้ลมาสิ่งสถิตอยู่ที่ในสำนักเขานี้ อ่าก็ขอเชิญเปิ้ลปิ๊กมาประดิษฐานอยู่เหมือนเก่าถ้าปีหน้าคงจะทำใหญ่เหมือนกันเดิมทุกปีนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทานน้ำใจครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกทุกบ้านทุกทุกจังหวัดก็ว่าได้เกือบจะทุกจังหวัดแต่ว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยจะนักกว่าเปิ้ลนะครับโอ้มานั้นผมขึ้นไปแถวเมืองป้าวเมืองฝางนะครับ อ่าเปิ้ลมีความเมตตาปราณีครับจังหวัดละปูนอาที่เอาเงินเข้าบัญชีมาฮื้อก็มีครับเอาของมาฮื้อก็มีครับ อ่าจะเป็นของเครื่องใช้ไม้สอยในครัวเรือนแต่เป็นผ้านุ่งครัวไทยครับเดี๋ยวผมจะเชิญพี่น้องไปลองไปพอที่นอนที่พักผมในระหว่างที่บ้านนี้หมดแล้วนะครับอ่าแล้วผมก็เข้าไปนอนแอบกับ อ่าหอใจของครูบาอาจารย์แล้วไปอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ของละอ่อนก่อนนะครับตอนนี้บ้านนี้หมดแล้วเตื้อก็เดี๋ยวขอเชิญท่านลองไปดูไปชมที่นอนผมครับผม เชิญครับ
พี่พี่น้องคือภาษาอ่ะตามที่ภาษา
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนที่ส่งเสริมลุงแซม แซมจูเนียร์ครับ ในสถานที่นี้นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ครับท่านเป็นศูนย์การรู้ในระหว่างได้วันอาทิตย์วันเสาร์และละออนจะมาเรียนซอด้วยมีค่าใช้จ่ายนะครับผมสอนซอฟรีมาอยู่สิบกว่าปีแล้วครับก็มีลูกศิษย์ก็หาวันนี้ก็ขึ้นมากันหลายมาช่วยกันเนี่ยหัวหมูมาช่วยกันต้มไก่ต้มอย่างก็มาปูจาครูนะครับแล้วก็ถึงสถานที่นี้คืออันนี้เป็นสำรองไว้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้แต่งหอใหญ่เจื้อนะหอใหญ่มันไฟไหม้ไปเหี่ยผมก็เลยขอเชิญครูมาประดิษฐานอยู่ นี่ชั่วคราวถ้าบ้านผมแล้วเมื่อใดครับผมจะได้ อัญเชิญขึ้นไปอยู่บ้านหลังใหญ่ด้วยกันนะครับ ท่านครับ อันนี้เป็นของเส้นใบนะเป็นของเส้นใบ อันนี้แบบทำแบบขนาดเล็กนะเพราะว่าครูบาอาจารย์นั่นก็ไม่ได้แปลงหอใจใหญ่ให้เปิ้นเจื้อนะครับก็มีไปตามธรรมดาเขาเจ้าเหนือเขาแยกกันตามประเพณีครับแต่สำหรับพี่น้องได้หาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะ อันนี้เป็นที่นอนผมนะครับแชมป์สุซ่านะครับผมนอนตรงนี้ฮะพอบ้านผมแล้วเจื้อ ถ้าลูกชิงลูกหามานะครับโอ้โหนอนไหนก็นอนด้วยกันไปเอี้ยครับตอนนี้มาเฮียนซ้อมเดี๋ยวมันดึกมันดื่นมาตันได้ปิดก็นอนด้วยกันเนี่ยแต่สำหรับนี่เป็นของแคมโบนะครับ อันนี้แคมโบมานอนตัวเนี่ยเอาเตียงสนามมามาปูกับคนผืนคนผืนนะมานอนด้วยกันเดี๋ยวมันดึกมันดื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็บ้านยังมาเรียบร้อยเตื้อพ่อแม่พี่น้องมีความเมตตากรุณานะครับถ้าเตื้อว่าเออบ้านปลูกแซมจะจะแปลงขึ้นมาแล้วโบยแหมน้อยเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีความเมตตากรุณาว่าใครให้บ้านปลูกแซมมาแล้วโบยก็ขอสุมานะครับขอขอกราบเรียนนะครับ บัญชีของนายสายันคำทิพย์โพทอง แล้วก็ปชบทับช ท ก็คือธนาคารธอสครับ ธนาคารธกสสาขาสะเมิงศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ เก้า ครับด้วยความขอบคุณครับที่พ่อแม่พี่น้อง ที่บางท่านก็ส่งเข้ามาตามบัญชีนะครับ ก็เขาก็ได้รับสลิปมาบางท่านก็ได้ขอบคุณแต่บางท่านก็ไม่ได้สลิป ก็ไปดูในบัญชีก็ขอเทวบุตรเทวดาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุก สถานที่สิบหกแผ่นฟ้าสิบห้าแผ่นดินขอปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องที่มีน้ำใจไมตรีครับจึงสายบุญและก็จึงเป็นเจ้าของบุญเองมาเองก็มีนะครับขอมีความสุขขอมีโชคมีลาภขอท่านสุขภาพสมบูรณ์เพิ่มพูนด้วยความดีมีความสุขสนุกอยู่กับงานสำราญอยู่กับครอบครัว สมมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับขอภัยจะไปเจอข้อภัยข้อใหญ่ข้อหลวงอย่างผมเนอที่ไฟไหม้เนี่ยครับผมขอพี่น้องโชคดีกับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ แล้วที่อยู่หอใจหอพักอะไรแก่แก่แจสูงที่ไฟไหม้ไปหากพ่อครูอาจารย์ไปอยู่ทางใดไปอาศัยที่ไหนก็ขอ ได้กลับมาสิ่งสถิต มามาประดิษฐานที่หอใจเก่านี้เนอะประเดี๋ยวนี้มาอยู่ที่สำรองก่อนเพื่อใหม่เพื่อก็ได้อัญเชิญพ่อครู ที่ไปอยู่ที่หอใจใหญ่ที่แก่งแท้ สำหรับวันนี้ก็ลูกเต้าหลานทุกทุกคนต้องขอสุมาขมาลาโทษ ขอมาไหว้มาสามาขอกราบเรียนเชิญ พ่อครู ครูบาอาจารย์ผู้เขาผู้สายผู้ฝ่ายผู้ยัง ที่ได้สั่งได้สอนลูกเต้าหลานมาก็ขอให้ปกปักรักษาลูกหลานลูกศิษย์ทุกคนเลิกว่าผู้เขาผู้บอกว่าลูกศิษย์เก่าบอกว่าลูกศิษย์สายขอมารักษาเหมือนเก่าเหมือนเดิมแล้วปิ๊กเอาสิ่งสถิตอยู่ก็ขอมาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นกว่าเก่าขึ้นไปเนอะพ่อครูจ๋า จาก จาก นั่ง ขอให้พ่อครูมา ที่ ต่อไปเนอะ พระหลวง พระหลวง
พระคุณแม่นี้กว้างใหญ่ไพศาล สุดจะประมาณหาเทียบเปรียบได้ มหาสมุทรสุดเหนือสุดใต้ยังเทียบบ่ได้คุณพระมารดา ท่านฮักเฮาแต่เพื่อแผ่เมตตาโอบอุ้มเฮามาฮักษาปกป้องแสนทรมานตั้งครรภ์อยู่ตอง
แม่เจ้าตั้งต้องโศกต้องสงสาร แสนทรมานไปไหนบาได้ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไปไกลบาได้หน้ามืดตามัว ตกใจแต่เราเจ็บเก้าเมาหัวหน้ามืดตามัวปอหอมปอ ยองจะไปทางใดห่วงใจห่วงตอง
อาการตั้งต้องปวดเกาเมาเสียน ได้แต่อาเจียนวิงเวียนมืดหน้า สับยังก็เหม็นที่เล่นแทบมาเหม็นเสื้อเหม็นผ้าหน้ามืดตาลาย ของเพชรแสบฮ้อนเดือดร้อนหนีไกลจะอยู่ตั้งใด ให้กินแต่ส้มห้องอันตรายตากไงเต้าลม ผู้เรื่องความทุกข์หาในจักเหมือน บ่มอยู่ในเฮือนกำเดือนลูกเต้า หนึ่งเดือนเต็มเต็มจำเป็นพ่อเฝ้าอารีลูกเต้าแสนทรมาน ของกินของเคี้ยวรสเปรี้ยวเค็มหวานจะรับประทานอาหารและข้าวหัวลงพิษเดือนมาเยือนแถมเรา
เอาผ้าอ่อนนุ่มมาตุ้มห่อกาย กว่าเหือกกว่าหายมาตอมลูกเต้า ยามอยู่ในเดือนบ่ได้กินข้าวแม่ปันสองเต้า คือเฮากินนม เอาเลือดในอกเข้ามา ผสมกันเป็นน้ำนมคือเฮาดูดได้ละมุนละไมอะไรลูกน้อง
ใหญ่มาเล็กน้อยแม่คอยประสาน เข้าอนุบาลเริ่มงานเสื้อผ้า สตุ้งสตางค์เกี่ยมพางไว้ท่าขนมไอ้กา อีล่าหมูเฮา นมขวดนมเม็ด บ่ฮือลูกเงา ขอสิบก็เอาขอสาวก็ฮือเตื้อเงินบ่มีก็ยืมเปิ้นซื้อ เมื่ออายุครบเริ่มเข้าประถม
เครื่องเสียงสูง
ต่อมัธยมค่าเทอมหาฮือ เตื้อเงินบ่มี ก็ยืมเปิ้น ซื้อพ่อแม่บ่าฮือลูกได้ขาดแคลน จะเลี้ยงกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนขอเกตคะแนนคือแม่ใจขึ้นฝึกฝนวิชาเอามาเป็นปืน
ปอกองลูกจบเฮียนครบปฐม พ่อแม่ระดมสตางค์หาฮือ เสื้อผ้าอาภรณ์แน่นอนต้องซื้อพ่อแม่หาฮือ
เต้าใด ก็ยอม
พ่อแม่ปะทุทนุถนอมจะตายก็ยอมเพื่อลูกเพื่อเต้าที่หาสตางค์ตึงวันค่ำเจ้า
ฮักผัวต้องผูกฮักลูกต้องสอน พ่อเอื้ออาทรสั่งสอนลูกเต้า เป็นตึงคู่ไป เป็นตึงคู่เก่าเป็นตึงพระเจ้าเฮาเฝ้าปูจา
ขึ้น
สอนแถวกินข้าวสอนแถวเก้าขา ตึง
อย่าหาล่วงข้ามท่าน
อย่าหาล่วงข้าม ท่านลูกห่วงไทยใจเหมือนแม่นา
ใจเหมือนแม่น้ำ
ถ้าคุณพ่อแม่กว้างใหญ่ไพศาล ลูกสักกี่คนพ่อแม่เลี้ยงได้ ลูกๆตั้งหลายเข้าใจเอาไว้ต้องเลี้ยงท่านได้พ่อแม่สองคน กว้างกว่าแผ่นฟ้าใหญ่กว่าสายฝน หมู่เฮาทุกคนช่วยกันใจนี้บุญบารมีท่านดีเหลือล้น
เอามหาสมุทรเป็นน้ำมึกปากกา เอาแผ่นศิลาสุดเหนือสุดใต้ เอาเป็นกระดาษปากกาชื่อไว้ยังเทียบบ่ได้ บิดอนมารดา จะนับเม็ดทรายมากมายนักหนาสู้คุณมารดาบิดอนบ่ได้เมตตาการุณพระคุณท่านไทย
ก็เป็น ครูบาอาจารย์ บูรพาจารย์พยาบาลป่วยไข้ ลูกเป็นคนดี ลูกเป็นคนให้ไผฮับบ่ได้ขับไล่ปิกมา เนี่ยอะไรอ่ะ ป่อยังต้อนฮับแม่ยังเมตตาก็กลุ่มลุมลา อภัยใจฮือใครได้อันใดจำใจใจซื้อ จับแรงพองนั้นวันเกิดของตน จวนเพื่อนหลายคนฉลองดื่มเหล้า กินกันตอนแลงจนแจ้งเมื่อเจ้าและพ่อแม่เจ้ากินข้าวบ่ได้ คือตอนแม่เกิดเจ็บตาไข้ตายเฮาซ้ำว่าไป ฉลองตั้งหน้าจะได้บุญแตนก็มอกแหนพอฟ้า
ฉลองวันเกิดต่อไปนี่นา เปลี่ยนเสียเตอนาหมู่เฮาเจ้าข้า ตักบาตรทำบุญตอบคุณแม่ข้าอาภรณ์เสื้อผ้า มากราบโยวาน ซื้อข้าวซื้อน้ำเข้าป่าอาหารมาไว้เยาวานเป็นการตอบใจ ตอบแทนบุญคุณอุดหนุนต้านไต โอละนอละนอตอบยัง